สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราอยู่ในเกม Ragnarok M นะครับเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับ การทำ เจาะ เกราะนะครับไม่สน def 50% นะครับของอาชีพพ่อค้านะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ อาชีพพ่อค้านะครับ จะใส่การ์ดวัว 2 ใบหรือ 3 ใบเนี่ยมันก็ไม่มีผลนะครับ เพราะว่า มันจำเป็นนะครับคุณสมบัติการ์ดนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของการ์ด นะครับ นะครับในส่วนของการ์ดนะครับ การ์ดวัวนะครับคือบอกว่านะครับเมื่อเราฝากเก็บลงสมุดนะครับ จะไม่สนใจ Defense ของ Monster 50% นะครับมีผลเมื่อ มีการโจมตี Monster ขนาดใหญ่มากกว่า 50% ก็คือ ถึงเราเจาะรูอาวุธนะครับเป็น 2 รูแล้วเราใส่การ์ดวัว 2 ใบมันก็ได้แค่ 50% นะครับมันก็ยังไม่ได้เกิน51ไม่เกิน 50% นะครับทำให้ไม่ได้รับเอฟเฟกต์ไม่คิด def 50% นะครับ แต่ทีนี้นะครับมันมีวิธีอยู่ครับสำหรับ การ์ดโจมตีขนาดเล็กแล้วกันครับ ตัวนี้ครับการ์ดนะครับหมาน้ำตาลครับ เอฟเฟกเก็บสมุดนะครับเหมือนกันเลยครับ คือไม่สนใจ defense ของ monster นะครับ คือทุกขณะนะครับที่มันไม่สนใจนะครับ มีผลเมื่อ monster ขนาดเล็กเพิ่ม damage สูงกว่า 50% ในที่นี้นะครับก็คือเราทำได้นะครับ โดยการวิธีการทำนะครับก็คือนะครับ มาดูเจ้าอาวุธชิ้นนี้ครับ นี่ครับ ขวานครับ ขวานใจแอนนะครับ นี่ครับมันมีเอฟเฟกต์สร้างความเสียหายต่อ monster ขนาดเล็กนะครับ บวก 10%เลยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันบวก 10%ใช่ไหมครับ ถ้าเราซื้อมาแล้วครับ แล้วก็ทำการเจาะรูเพิ่มนะครับ เป็น 2 รูนะครับ และใส่การ์ดหมาน้ำตาล 2 ใบนะครับ จะได้เอฟเฟกต์รวมนะครับ รวมการ์ด2ใบด้วยก็เป็น 60%ใช่ไหมครับ เมื่อ 60% ปุ๊บ และเราเอาการ์ดหมาน้ำตาลนะครับ มาเก็บในสมุดนะครับ อีก 1 ใบนะครับ ก็ จะเป็นนะครับ ก็จะได้รับเอฟเฟกต์นะครับ ไม่สนใจ Defense 50% นะครับทำให้ เรา รวมของสวมใส่นะครับ ตรงนี้ การ์ด 50% ใช่ไหมครับ ของสวมใส่อีกนะครับ ก็มี กำไลนะครับอีก 25 นะครับผ้าคลุมอีก 15 นะครับ ก็เป็น ไม่คิด Defense 90% นะครับ และ ถ้าเราเอาเจ้าขวานใจแอนนะครับ ไปบวก 6 นะครับ แล้วก็ไปสุ่มออฟแมวให้ได้ เอฟเฟกต์ ไม่คิด def อีก 10% นะครับ ก็จะรวมเป็น 100% ก็คือ หมายความว่าเราจะทำเอฟเฟกไม่สนใจ Defense นะครับ 100% ได้นะครับ ซึ่งวิธีการเนี้ยมันเหมาะกับการเอาไปตีบอสนะครับ เช่นเจ้าบอส map นี้เลยครับ บอสกามนะครับ ที่จะเกิดทุก 2 ชั่วโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เจ้าบอสตัวนี้ครับผมเพิ่งไปลองตีมา ซึ่ง ลองทำ ตอนนี้เอฟเฟก เจาะเกราะผมอะไม่คิด def ผมอะมันแค่ 40%นะครับ ตีมันไม่ค่อยเข้าเลยครับ ใช้รถเข็นเดี่ยวนะครับ ตี Attack ผม full buff 3,200 นะครับ ตีเข้าแค่ประมาณ 50,000 กว่านะครับ full buff เลยนะครับ เพราะว่า Defense มันนะครับ 2,000 เลยครับ 40% ไปก็เท่ากับว่า ทะลุเกราะมันไปแค่ประมาณพันกว่าเท่านั้นเองนะครับ ไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะครับทำให้เราตีมันเบามากนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าจะมาตีพวกบอส Defense เยอะๆนะครับ ก็ทำวิธีนี้ดีกว่าครับ สรุปนะครับ การจะทำ ไม่คิด def 100%ของอาชีพพ่อค้านะครับ ก็คือใช้ขวานแจนครับ เจาะรู2รูครับ ใส่การ์ดหมาน้ำตาล2ใบนะครับ ใส่ลงสมุด1ใบนะครับ แล้วก็เอาไปบวก6ให้ติดครับขวานนี้ แล้วก็ไปสุ่มออฟแมวให้ได้ Ignore Defense 10% นะครับ ก็จะรวมเป็นIgnore Defense 100% นะครับ ก็คือเจ้าบอสกามเมื่อกี้ที่ Defense 2,000 นะครับ เราจะสามารถทะลุ Defense มาได้เลยก็คือ อัด damage เข้าไปเต็มๆได้เลยนะครับผม ซึ่งวิธีการนี้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถไปทำได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองทำเหมือนกันครับ ตอนนี้ ตังหมดนะครับ ยังไม่ได้ทำเพิ่มนะครับ เดี๋ยวลองทำดูเหมือนกันครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ หรือว่าสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็อันนี้ผมได้ไมค์มาใหม่ ก็หวังว่าเสียงมันจะดีขึ้นบ้างนะครับ ถ้าไม่ดีก็เดี๋ยวหาตัวใหม่อีกครับ ครับผม สวัสดีครับผม